กราบสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ มื้อนี้นะครับผมกับสีผาพี่พาน้องนะครับ ไป ตีผึ้งนะครับ คือเก่านะครับช่วงนี้ก็คือล่าผึ้งอย่างเดียวก่อนนะครับ นะครับมื้อนี้นะครับผมได้มีโอกาสมา ไปตีผึ้งผ่านทางมาพอดี นี่ นี่
สวัสดีครับ <laughs> นกชาแนล
<laughs> นะครับ อยู่กับช่องน็อกชาแนลนะครับมื้อนี้นะครับผ่านทางมาพอดีก็เลยว่าแวะเล่นนำกันก่อน <laughs> นะครับว่าผู้กสิได้ขึ้นแปวผึ้งนะครับ แล้วก็สิได้เอาผึ้งให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านะครับ นี่
สิเป็นจังไดก็ ติดตามเบิ่งนะครับ ไปเอาเพิ่งมื้อนี้มันแน่นอนแชม
<laughs> นะครับ ไปครับออกเดินทางเลยครับ ครับตอนนี้มาฮอตแล้ว มาถึงแล้วนี่ นี่ <laughs> นี่ นะครับอยู่ในส่วนของไอ้นะครับ เพิ่นไปห้า
เอาสิบขวดครับมื้อนี้ครับ
นะครับ เอาสิบขวดเลยบ่
เอาสิบขวดเลย
เอาสิบขวดก็สิบขวด
ขวดเป่าก็ว่าไป
<laughs> เอาเอาเป็นลังเลยก็ได้ <laughs> นะครับลุยครับเดี๋ยวเตรียมของ
ลังเปล่า
ลุยนะครับตรงข้อนะครับหลังนี้
ลุยพรุ่งนี้ก่อนครับยานพิษ
นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ เตรียมของเสร็จแล้ว หูอยู่ใช่ปะ
เนี่ย น่ะ
นะครับเบิ้งเบิ้งนำกันที่นี่ นี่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 
นั่นแหละ
นี่
มอกว่านี้เอาไปมอกว่านี้
ฮะนี่บ่
เออนั่นแหละรูมัน เออมีหูเข้าไป
เดี๋ยว หามุมก่อน
เอาเอาเอาทุ่งยางออกแก
หามุมหามุม นะครับ โอ้
เข้าใหม่บ่
โอ้บ่ไม่เด้อ
เห็นบ่
เป็นหมีมดไหม
มันบ่มันนี่ออกแล้วบ่ นี่
โอ้โห
ลึกๆ เสียบซ้ำ
อยู่เลิกแค่
ฮือไม้ออกแล้ว
มา
กูบกล้าเข้าโม <laughs> นาทีระทึกใจครับ วาหนึ่งครับกว่าจะถึงรังใหญ่
นี่ครับ แต่น้ำ น้ำไม่เยอะ หรือว่ายังไม่ถึงนะครับนะครับนี่ นี่ เห็นไหม
มันไม่มีไฟเปิดหรอก
นี่ แสงแดด นะครับลุยครับอุ้ย โคตรดุบอกเลย
เต็มถ้าดูเป็นนี่นะโคตรเต็มเลย
ฮะ นี่โอ้อาแต่ย้อนแสงเด เล็กน้อย
ปาด เฮ้ยปานนี้ปานนี้เด้อ อย่างเงี้ย โอ้ปุ่นพวกอย่างดี
มาลวงแรก
เต็ม
โอ้ย ไม่มีอะไรในกอไผ่
จะห้าเห็ด มาแต่น้องน้ำไล่เห็นว่าไปเลย
ลวงที่สอง ลวงที่สองดูดิ นี่โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ ลวงที่สอง อันนี้หิงปลาย ยัง
ได้ปะ เข้ามาไง จับในหนังขยาไว้ด้วย เอาไปใส่ไว้
นี่ โอ้ ถ้าเมานี่ บอกเลยขาดทุน
ขาดทุน หางไม่นี่นะ หางใส่ๆเนาะ
แม่น
ที่ดินบ่มืด
ฮะ
กูบอลนะ
เป็นยัง
บ่มีไหมไอ้เด้อ เอาไว้ทุกที่ครับ ทุกอย่างก็ไม่ได้มาสิ เบิดเรามืดบอก
แม่น
โอ้จะฟอดเดียวฮอดฮอดมือ
ฮึ จะขึ้นต่อ
ฮอดบอก
บ่ฮอด
ต้องมันเยอะ ยันมาแต่นี้ แต่ที่ดินของมั่งเนี่ย มันกำลังพูดกับความรักของเรา
ครับสำหรับหลังนี้นะครับโอ้ดูหลายตัวเลย เห็นไหม นะครับ หลายตัวเลย แต่ ได้บัวลายนะครับนี่ นี่ นี่นะครับ ได้ไม่เยอะ แต่ว่าโดนต่อยอะเยอะ โอ้ย โดนหลายตัวเลย <laughs> ครับเป็นไปได้ครับกับสำหรับคลิปนี้ครับโอ้ถือว่าเป็นคลิปที่เจ็บตัว นะครับ กา เป็นไปได้กับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลัง แรงใจให้ผมเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับ แต่ก็ว่า ผมต้องได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผมต้องได้ไปห้า กะต้องรอเบิ่ง อี พี หน้านะครับ กะสำหรับคลิปนี้ผมต้องได้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ